อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เอ็มเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่เอ็มมานำเสนอเรื่อง อ่า คอรนอนะครับ หรือว่าคูณร่วมน้อยนั่นเองนะครับ ซึ่ง ความหมายของคอรนอนะครับ ก็คือ y ใช้ปากกาผิดนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ความหมายของเขาก็คือ ตัวคูณนะครับ ร่วมของ จำนวนนับ ตั้งแต่ สอง จำนวน โอ้ย ขึ้นไป ขึ้นนะครับ โอ้ย ลบดีกว่า สองจำนวนนะครับ ขึ้นไป เป็นจำนวน ที่จำนวน นับ เหล่านั้น หารลงตัวนะครับ โอเค ตัวหนังสือพี่เอ็มจะสวยหน่อยนะครับ ต้องทำใจนิดนึง นี่ครับคือความหมายของคอรนอ รอบนะครับก็คือตัวคูณ ร่วมของจำนวนนับตั้งแต่สอง จำนวนขึ้นไป เป็นจำนวนที่จำนวนนับเหล่านั้นหารลงตัวนั่นเองโอเค มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าทำยังไงกันเอ่ย เริ่มเลย เช่นข้อหนึ่ง หา คอรนอ ของ เก้า สิบห้า แล้วก็สามสิบ หายังไงครับเดี๋ยวมาลองกันเลย โอเค วิธีแรกครับซึ่งการหาคอรนอครับมันจะมีหลายวิธีครับหาโดย วิธีการหาตัวคูณร่วม หาโดยวิธีการแยกตัวประกอบ หาโดยวิธีการตั้งหารนะครับส่วนวันนี้พี่เอ็มจะ พาพวกเราทำโดยวิธีการตั้งหารครับเป็นวิธีที่ รวดเร็วที่สุดนะครับ อะไรที่ไม่เร็วพี่เอ็มจะไม่สอนนะครับวันนี้วันนี้จะสอนเอ่อ การตั้งหารแทนนะครับโอเคเริ่มกันเลย อ่า ขั้นตอนแรกครับให้ ตั้งหารเลยโดยเรียงเก้า สิบห้าแล้วก็ สามสิบ ไว้ในแนวเดียวกันนะครับแล้วก็ทำเป็นเครื่องหมายหารสั้น หารสั้นแบบนี้ อ่า พวกเราก็เลยคิดดูครับว่า ตัวเลขอะไรเอ่ยครับที่สามารถหารเก้าหารสิบห้าหารสามสิบได้ลงตัว อ่าลองเอาสามดูก่อนเนาะ อ่า เก้าหารสามเหลือเท่าไหร่ครับ ก็เหลือสาม สิบห้าหารสามเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สาม ห้าเป็นสิบห้าเองโอเค สามสิบหารสามเหลืออะไรครับเหลือ สิบ นะครับ อ่าโอเค ต่อครับ ต่อไปเราก็ทำหารสั้นเหมือนเดิม ต่อไปเอาอะไรครับที่สามารถหารสาม ห้าหรือสิบได้นะครับ หรือหารได้แค่สองตัวก็ได้ครับอย่างเช่นหารห้าหารสิบได้แต่หารสามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับสามารถเอามาได้ อย่างเช่น ห้านะครับ สาม ห้าหารสามได้ไหมครับไม่ได้ ก็ดึงลงมาครับตอนนี้ เป็นกรณีพิเศษนะครับตอนนี้ คือไม่สามารถหารได้ ห้าหารห้าได้ไหมครับได้ครับก็คือเหลือหนึ่ง ห้าหารสิบได้ไหมครับได้เหลือสองครับโอเค ต่อไปก็ไม่สามารถหารได้นะครับ สุดสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับ มันจะต่างจากการหาคอรมอครับก็คือ ถ้าเกิดคอรมอต้องหารได้ทั้งสามตัวนะครับแต่ว่า คอรนอนี้สามารถหารได้ นะครับ สองตัวก็สามารถหารได้นะครับ ก็สามารถเอามาหารได้สองตัวขึ้นไปนะครับ โดยที่มีสามนะครับที่ ไม่สามารถหารได้โอเค แล้วจะเอาอะไรครับมาหาคอรนอคราวนี้ อ่ะสรุปเลย อ่า คอรนอ ของเก้า สิบห้า และสามสิบ คือ คืออะไรครับ ให้เอาตัวเลขครับมาคูณกัน ก็สามคูณ ห้า คูณสาม คูณสอง ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับคิดเร็วๆเลย อ่า พวกเราสงสัยไหมครับว่าเอาตัวเลขอะไรเข้ามาคูณกันเอาตัวนี้ครับนี่ เอาแถวนี้ครับ เอามาทั้งแถบเลยครับ นี่ครับ การหาคอรนอครับต้องเอาทั้งแถบมาเลยครับแถบที่ ทำเส้นเหลืองๆไว้ให้ดูนะครับเอามาคูณกันครับ แล้วเราจะได้ค่าของคอรนอ อ่าสามห้าเป็นสิบห้า อืมสามนี่เป็นสิบห้าเนาะ สาม สองเป็นหกแล้วก็เอาสิบห้าคูณกันเป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้าคูณหกเป็นเท่าไหร่ เป็น เก้าสิบนั่นเอง โอเคครับดังนั้น ค.ร.น.ของ เก้า สิบห้า แล้วก็สามสิบก็คืออะไรครับ ก็คือเก้าสิบนั่นเอง อ่า ตรงนี้ครับง่ายไหมครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือ อ่าเราก็เอาตัวที่ พี เอ็ม นะครับลากไปแถบเหลืองมาปุ๊บมาคูณกัน เราก็จะได้ค่าของ ค.ร.น.นั่นเอง ค.ร.น.ของข้อนี้ก็คือเก้าสิบนะครับ เพื่อง่ายคือ เก้าสิบนะครับ สามารถหารด้วยเก้า สิบห้าแล้วก็สามสิบได้ ลงตัวนั่นเอง งงไหม เอาใหม่ อ่านะครับอย่างเช่นโจทย์เรานะครับโจทย์นี้นี่นี่นี่ เนี่ยเก้านะครับสามารถหารเก้าสิบได้นะครับ สิบห้าก็สามารถ หารเก้าสิบได้นะครับ สามสิบก็สามารถหาร เก้าสิบได้นะครับ สรุปก็คือ ตัวเลขที่สามตัวเนี้ยนะครับเนี่ยหารได้ก็คือเก้าสิบนั่นเองคือตัวนี้ ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลย โอเคงั้น วันนี้ก็มีมาฝากเพียงแค่นี้ เจอกันใน อี พี ต่อไปครับ